สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์นายแพทย์ปฐมทัศน์พันธุมโกมล จากภาควิชาอายุรศาสตร์ คณะแพทยศาสตร์ครับผม กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับก็เป็นภาวะที่ เกิดจากกรดนะครับหรือน้ำย่อยอื่นๆในกระเพาะอาหารเนี่ยมันย้อนขึ้นมาอยู่ในหลอดอาหารนะครับ เนื่องจากหลอดอาหารเนี่ยเป็นอวัยวะที่อยู่ในช่องอก ดังนั้นเนี่ยกรดไหลย้อนเนี่ยเมื่อมีกรดขึ้นมาตรงนี้เนี่ยก็จะเกิดอาการบริเวณช่องอกครับ กรดไหลย้อนเนี่ยนะครับตัวหลักก็คือตัวกลไกที่ป้องกันไม่ให้กรดมันย้อนขึ้นเนี่ยซึ่งอยู่ในคนปกติทุกคนเนี่ยอาจจะมีปัญหาในบางรายนะครับทำให้เกิดกรดไหลย้อนขึ้น โดยปกติเนี่ยตรงรอยต่อระหว่างหลอดอาหารที่อยู่ในช่องอก กับกระเพาะอาหารที่อยู่ตรงช่องท้องเนี่ยจะมีจะมีหูรูดอยู่อันหนึ่งนะซึ่งหูรูดนี้เนี่ยจะทำหน้าที่ปิดเกือบตลอดเวลานะครับจะเปิดก็ต่อเมื่อมีอาหารจากหลอดอาหารเนี่ยนะครับจะลงไปในกระเพาะอาหารเท่านั้น เราพบว่าในคนไข้ที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยมักจะมีปัญหากับเรื่องของหูรูดตัวนี้นะครับที่ทำให้มีปัญหา นอกจากนั้นเนี่ยปัจจัยอื่นๆเนี่ยก็อาจเป็นไปได้ เช่นมีภาวะการบีบตัวของกระเพาะอาหารที่ผิดปกตินะครับหรือว่าการรับประทานอาหารเป็นปริมาณมากๆ ซึ่งทำให้กระเพาะเนี่ยไม่สามารถที่จะทำงานย่อยอาหารได้หมดเนี่ยก็มีความเสี่ยงที่จะทำให้อาหารน้ำย่อยแล้วก็กรดเนี่ยย้อนขึ้นมาได้ง่ายขึ้นครับ อาหารที่มีความเสี่ยงนะครับก็มีตั้งแต่ปริมาณนะครับถ้าทานปริมาณมากๆเลยทีเดียว เช่นเราเราไปทานอาหารที่เป็นแบบเติมได้ไม่อั้นแบบบุฟเฟ่ต์เนี่ยก็จะมีโอกาสเกิดขึ้นเป็นพิเศษนะครับการทานอาหารที่ไม่ตรงเวลาเนี่ยก็มีส่วนด้วยเหมือนกันนะครับนอกจากนั้นเนี่ยชนิดอาหารที่มีรายงานว่าทำให้คนไข้เนี่ยมีอาการมากขึ้นเนี่ยก็คืออาหารรสจัดอาหารที่มีน้ำมันเยอะๆนะครับแล้วก็อาหารที่มีรสค่อนข้างเปรี้ยวครับผม กรดไหลย้อนมักจะเป็นโรคที่ไม่ได้ร้ายแรงขนาดทำให้เสียชีวิตนะครับเป็นโรคที่ทำให้ก่อความรำคาญแต่บางครั้งเนี่ยอาการก็เป็นเยอะมากๆจนต้องหยุดงานนะครับแต่ทีนี้กรดไหลย้อนในบางรายนะครับมีส่วนน้อยเนี่ยอาจจะมีลักษณะรุนแรงก็คือกรดเนี่ยอาจจะขึ้นไปกัดตัวหลอดอาหารได้มากจนเกิดเป็นแผลและเพิ่มความเสี่ยงในการเกิดมะเร็งหลอดอาหารได้นะครับ กรดไหลย้อนเนี่ยบางทีไม่ อาจจะไม่หายเองนะครับไม่หายเองนอกนอกจากว่าเป็นเป็นชนิดที่ไม่รุนแรงแล้วก็สามารถที่จะปรับเรื่องอาหารนะครับได้เนี่ยอาการก็จะลดลงไปเองได้นะครับแต่ส่วนใหญ่เท่าที่เห็นในคลินิกเนี่ยมักจะต้อง จะต้องได้รับยานะครับ โดยทางมาตรฐานนี่คือการรับยาลดการหลั่งกรดในกระเพาะอาหารนะครับ เพื่อทำให้กรดในกระเพาะเนี่ยมีปริมาณลดลง เมื่อกรดลดลงเนี่ยก็จะมีโอกาสย้อนขึ้นมา แล้วก็ทำอันตรายต่อเยื่อบุหลอดอาหารให้ลดลงครับ โดยมาตรฐานเนี่ยให้ใช้ยานี้ไม่ต่ำกว่า สี่ สัปดาห์ครับ ถ้าคนไข้ที่เป็นโรคกรดไหลย้อนชนิดที่ไม่รุนแรง รับประทานยาครบตามมาตรฐานเนี่ยก็มีโอกาสหายได้นะครับ แต่อีกส่วนหนึ่งที่คนไข้จะต้องปฏิบัติด้วย ก็คือการปรับเรื่องของพฤติกรรมการรับประทานอาหารนะครับ โดยต้องรับประทานอาหารตรงเวลา ทานอาหารปริมาณพอเหมาะไม่มากจนเกินไป แล้วก็ในช่วงที่มีอาการเนี่ยอาจจะต้องรับประทานอาหารที่รสชาติจืดหน่อย ไม่มีตัวที่เป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆนะครับ ที่ทำให้มีรสจัด ระวังอาหารรสเปรี้ยว แล้วก็ระวังอาหารมันด้วยครับ กรดไหลย้อนมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ครับ เนื่องจากว่ากรดไหลย้อนเนี่ยตัวรากของปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ความปกติของระบบที่ป้องกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องของหูรูดหลอดอาหารเป็นหลักนะครับ ตรงนี้มักจะเป็นปัจจัยที่มีอยู่ในแต่ละคนนะครับ มีความแตกต่างกันไป คนที่มักจะเป็นเนี่ยก็คือมีหูรูดที่อาจจะทำงานได้ไม่ดีนักเมื่อเทียบกับคนทั่วๆไป ดังนั้นเนี่ยถ้าเขาหายแล้ว แล้วเขายังไม่ระวังตัวนะครับ ยังทานอาหารที่เป็นกลุ่มเสี่ยงอยู่นะครับ ก็มีโอกาสที่จะเป็นได้ครับ อีกปัจจัยหนึ่งซึ่งไม่เกี่ยวกับอาหารนะครับ ที่ผมยังไม่ได้กล่าวเลยก็คือเรื่องของน้ำหนักตัวครับ การที่มีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นนะครับ จะทำให้หูรูดเนี่ยทำงานได้น้อยลงนะครับ เนื่องจากร่างกายเราเราขยายตัวขึ้นนะครับ แล้วก็การทานอาหารมากๆนะครับ การทานอาหารมันนะที่สัมพันธ์กับการที่น้ำหนักตัวขึ้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยเสี่ยงเรื่องกรดไหลย้อนด้วยนะครับ ในต่างประเทศเนี่ยมีงานวิจัยด้วยว่าหากเราให้คนไข้เนี่ยลดน้ำหนักตัว อาการกรดไหลย้อนก็จะเป็นลดลงครับ ดังนั้นเนี่ยในในทางกลับกันเนี่ยเวลาที่เรามีกรดไหลย้อนเนี่ยหากเราออกกำลังกายสม่ำเสมอและลดน้ำหนักเนี่ยก็จะสามารถลดอาการของกรดไหลย้อนได้ด้วยครับ และก็ยังป้องกันการกลับเป็นซ้ำเมื่อเราหายได้อีกด้วยนะครับ